สำหรับสถานการณ์ของทีมเราวันนี้ก็ไม่ค่อยดีเลยนะคะ เพราะว่าหิมะตกแรงมากแล้วรถก็ไม่ได้เช่ามาสำหรับวิ่งบนหิมะด้วย ยังไงมาลุ้นกันนะคะว่าพวกเราจะไปถึงที่พักคืนนี้กันหรือเปล่าค่ะ คนคะในที่สุดพวกเราก็รอดมาได้ค่ะ ทั้งที่น้ำมันเหลือแค่ประมาณ 30 โลเท่านั้นเองค่ะที่วิ่งได้ และเราก็เจอปั๊มน้ำมันที่สามารถเข้าห้องน้ำได้ด้วยค่ะ ก็รอดตายกันทั้งทีม จากนั้นพวกเราก็เดินทางเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะมาช้อปปิ้งต่อ แล้วก็คืนนี้เราจะทำกับข้าวทานกันค่ะ
มาถึงครัวแล้วค่ะ อันนี้เป็นวัตถุดิบที่เราจะทำกับข้าวกันเย็นนี้นะคะอ๋อค่ำนี้ค่ำแล้วตอนนี้ก็ประมาณน่าจะ 2 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ
สองทุ่มครึ่ง
ที่ทำวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณโต๊ด
เห็นมีอะไรข้าวกระเทียม
ผัดผักแล้วก็ซุปมิโซะนะคะเดี๋ยวรอดูเมนูของเรา ในส่วนของวัตถุดิบนี่คือซื้อมาน้อยมาก
อย่างนี้ไปพากเอา
เปลี่ยนจากข้าวก็ มีน้ำสด เขามีทิชชู่
ว้าวซูมใกล้ซูมใกล้ซูมใกล้ รสชาติเป็นไงคะ เดี๋ยวยังไม่ถึงลิ้นเลย
ขวดละ300นะครับ
อันนี้คือแรงงานต่างด้าวนะคะ
เช้าวันใหม่แล้วค่ะทุกคน เมื่อวานพวกเราเหน็ดเหนื่อยกันมากเลย เลยยังไม่มีเวลารีวิวบ้านให้ดูนะคะ บ้านแบบน่ารักมากเลย แล้วก็สถานที่สะดวกสบายค่ะ แต่ยังไงเดี๋ยวช่วงท้ายๆมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะ
วันนี้โซเฟอร์จะพาไปไหนคะ
วันนี้เราจะไป ซัมบริดจ์น่าจะเป็นสะพานพุทธ
จริงๆภารกิจในครั้งนี้ก็คือต้องการตามล่าใบไม้เปลี่ยนสีหรือใบไม้สีแดงนะคะ เพราะฉะนั้นเจอที่ไหนก็จะแวะถ่ายรูปกันที่นั่นเลย
มาดู ต้นไม้สีแดงค่ะ ในโซนหมู่บ้าน
พอถ่ายรูปจนหนำใจแล้วนะคะ พวกเราก็เดินทางไปยังสะพานโจกากุระนะคะ ซึ่งห่างจากที่พักเนี่ยประมาณ 30 นาที เดี๋ยวไปดูความสวยงามที่นั่นกันเลยค่ะ
นี่เราทำอะไรอยู่ จะพามาดูวิวข้างหลังค่ะ
มา
สีแบบนี้ถ่ายรูปสวยกว่า
ฟินมากเลยค่ะทุกคน อากาศก็แบบหนาวมาก
ส่วน
วิวนี่คือ100 ล้านนะคะ
ค่ะถ่ายได้แป๊บเดียวเพราะว่าเราจะต้องรีบไปขึ้นกระเช้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บงานใหม่อีกทีค่ะ
ข้างหลังเนี่ยเป็นจุดที่จะมาขึ้นรถเวย์นะคะ แต่ว่าวันนี้ขึ้นไม่ได้เพราะว่า ลมแรงอยู่ที่ 25 เมตรต่อวินาที ซึ่งแบบแรงมาก ทำให้แบบ จะต้องเปลี่ยนที่เที่ยวนะคะ เดี๋ยวไงมาลุ้นว่าพรุ่งนี้จะได้มาไหม
ขับรถออกมาพร้อมกับความเศร้านะคะ แต่ยังไม่ทันหายเศร้าเลยค่ะ ก็ได้เจอกับจุดถ่ายรูปจุดใหม่แล้วค่ะ
ป้าเหรอ
โอ้ย พี่
มาถึงจุดชมวิวอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้คือแบบน่าจะเป็นจุดที่อลังการที่เมื่อวานนะคะ ที่มีหิมะตกนะคะ ยังมีเศษซากของหิมะอยู่นี้อยู่ด้านหลังอูนะคะ แล้วก็เป็นแบบพื้นสีขาว แต่ข้างบนเนี่ยเป็นแบบภูเขาสีแดงส้มคือแบบเจ๋งมาก
ทุกคนมองไปบนภูเขาเลยค่ะ จะเป็นสะเก็ดสีเงินๆ นั่นคือหิมะที่ตกเมื่อคืนนะคะ ตัดกับต้นไม้สีแดง ซึ่งหายากมากเลยค่ะ ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ
ไปดูทีมงานคุณภาพนะคะ ตากล้อง number one ตากล้อง number two นี่เป็นตากล้อง number three ค่ะ
ถ่ายรูปกันหนำใจแล้วค่ะ ก็จะเดินทางต่อไปที่ทะเลสาบโทวาดะนะคะ
จากขับรถมาผ่านแบบภูเขาสักพักอ่ะ ก็มาเจอวิวทะเลค่ะ อ๋อ เป็นทะเลสาบค่ะ
ที่นี่คือทะเลสาบโทวาดะค่ะ ด้านหลังเป็นทิวเขาฮักโกดะ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยภูเขาจะพร้อมใจกันเปลี่ยนสีเลย วิธีชมความงามที่ดีที่สุดก็คือล่องเรือชมวิวนะคะ ในทะเลสาบนี้
ข้าวหน้าเนื้อแล้วก็ซุป เป็นแบบอุด้งชาร้อนจ้ะ
เก็บภาพทะเลสาบนะคะ แล้วก็วิวต้นไม้เปลี่ยนสีมาฝากทุกคนค่ะ กลับมาถึงที่พักแล้วค่ะ ที่นี่เรานอนทั้งหมด 2 คืนนะคะ เป็นบ้านไม้ 2 ชั้นค่ะ นี่เป็นบริเวณชั้น 1 ค่ะ ห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะบรรจุคนได้หลายคนเลยค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นเตาผิงนะคะ ที่พวกเราซื้อฟืนเพิ่มเติมนะคะ ชั้น 1 จะมีห้องนอนด้วยค่ะ อุจะนอนห้องนี้ และนี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำจะแบ่งแยกเป็นชายแล้วก็หญิงนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ก็คือเราทำกับข้าวกันอย่างเต็มที่เลย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้น 2 ค่ะ เดินขึ้นมาถึงชั้น 2 แล้วค่ะ ก็จะเจอมุมนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปแบบน่ารักเลยค่ะ จากนั้นพอเลี้ยวซ้ายเข้าไปก็จะเจอห้องอีกห้องนึงนะคะ นอนได้ 2 คนค่ะ บริเวณโถงชั้น 2 นะคะ นอนได้อีก 1 คนค่ะ มีโซฟาเบดวางเตรียมไว้ให้เลย แล้วก็พอมองไปด้านหลังนะคะ จะเป็นสวนแอปเปิลค่ะ
แอปเปิลเยอะมากเลย แล้วก็แบบลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก
สำหรับตรงนี้นะคะเป็นบรรยากาศรอบๆที่พักของเราค่ะ ที่พักที่นี่ชื่อว่าอินากาโนะคาคุเรกะคอตเทจไฮเวย์นะคะสำหรับเจ้าของเนี่ยก็คือเปิดร้านซูชิอยู่ใกล้แถวนี้ค่ะ ได้เวลาเดินทางแล้วค่ะ พวกเราจะต้องไปต่อคิวเพื่อขึ้น ropeway ต่อนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางที่จะไปสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศของคนที่ต่อคิวนะคะ พวกเราต่ออยู่ 2 ชั่วโมงค่ะ สุดท้ายก็แห้วเหมือนเดิมเพราะว่าลมแรงมากเจ้าหน้าที่ห้ามขึ้นค่ะ
ตาสีสีน้ำเงินอะ
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราแห้วมา 2 ครั้งแล้ว เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวค่ะทุกคน เราก็เลยย้อนกลับไปที่สะพานโจกากุระนะคะ ซึ่งเป็นสะพานที่เป็นไฮไลท์มากของอาโอโมริค่ะ เดี๋ยวมาดูความสวยงามกันค่ะ วันนี้เนี่ย ต้นไม้อะสีแดงขึ้นจากเมื่อวานค่อนข้างเยอะเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะน้องโน
อยู่ไหนว่า
เราเรียกมันว่าซัม
Summit in Japan
Bridge in Japan แล้วก็ตามรอยพี่รุธค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเอารูปสวยๆมาฝาก
ถ่ายรูปเสร็จค่ะ พวกเราก็จะเดินทางกลับนาริตะนะคะ ระหว่างเดินทางกลับเราเจอสถานที่สวยๆที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ บริเวณตรงนี้ที่มาค่ะ พวกเรามาแบบฟลุกๆค่ะ เพราะว่ามีคนญี่ปุ่นขับรถนำทางพามาค่ะ โอเรียกมันว่าสวิตเซอร์แลนด์ in Japan นะคะ อยู่ที่โทวดะค่ะ จุดชมวิวของโทวดะ ถือว่าเป็นวิวที่แปลกตาและสวยสุดๆไปเลยค่ะ จากนั้นพวกเราก็วาร์ปมาถึงนาริตะแล้วค่ะ มารับกระเป๋ากันตู้นี้คือตู้ที่เราจะต้องเอาเงินมาหยอดนะคะ แล้วก็สแกน QR code นะคะ เพื่อที่จะเปิดตู้สำหรับรับกระเป๋าที่เราฝากทิ้งไว้ 3 ใบค่ะ
แสดงว่าเขาคิดอ๋อเนี่ย4 วันก็วันนั้นจ่ายไปแล้ว700อันนี้
ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับโตเกียวแล้วค่ะ นี่ก็คือบรรดาสัมภาระ
ตอนนี้เราสองคนนั่งชินคันเซ็นอยู่ค่ะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะคะ
พอมาถึงสถานีโตเกียวค่ะ พวกเราก็ต้อง ขึ้นรถไฟฟ้าต่อนะคะ เพื่อไปยังที่พักคืนสุดท้ายค่ะ ก็ค่อนข้างทุลักทุเลมากเลยค่ะ ทั้งกระโปรงกระเป๋านะคะ แล้วเราก็ต้องเบียดเสียดกันอยู่บนรถไฟฟ้าค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเดินทางนะคะทุกคน พวกเราเลือกที่จะต่อรถไฟ 2 ต่อนะคะ ทำให้เราต้องเดินลากกระเป๋าพร้อมกับสลับกันขึ้นรถไฟไปค่ะ เพื่อประหยัดเวลาในการไปถึงที่พักให้เร็วที่สุดค่ะ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงแรมของคืนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
พูดตรงๆว่าวันนี้
ถึงแล้วจ้าทุกคน
เนี่ยใช่ไหม
มีที่นอนแล้ว
คืนนี้พวกเราพักที่ Richmond Hotel นะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ห่างจากสถานีนาริตะเท่าไหร่ ทำให้การเดินทางพรุ่งนี้สะดวกขึ้น หลังจากเก็บกระเป๋าแล้วก็ทานข้าวเย็นเสร็จนะคะ พวกเราก็เรียกแท็กซี่ 2 คันค่ะ เพื่อไปยังดองกี้นะคะ ไปซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆไปฝากคนที่เมืองไทยค่ะ ประมวลภาพวันสุดท้ายก่อนเดินทางกลับค่ะ พวกเราได้ไปทานข้าวหน้าปลาไหล ได้ไปเดินช้อปปิ้งซื้อรองเท้าคู่โปรดกันคนละคู่ ได้ไปแวะไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ไว้ติดตามอุ๊ไซเมอร์ในคลิปหน้าด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วย บ๊ายบาย